มาแล้วเว้ย
สวัสดีครับผม
ครับโอ้ยใหญ่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวยมาก
โอ้ย
อืมนี
โอ้ยสวัสดีคุณผู้
่
โอ้โหนี่นะฮะสวัสดีครับพี่
ชมครับ สวยอะไรหล่อหล่อหล่อ
นั่งล่องล่องอ่า
สวยหรือหล่อเอาไงหล่อนะ
หล่อ หล่อ
อ่
โอ้
ยังไม่พ
า
งานเยอะมาก
ร้อม ยังไม่พร้อม นี่เมื่อกี้ไม่ใช่รถบริษัทฉัน
เป็นรถอะไร
รถอะไรรถอะไร
นี่เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มารวมตัวกันมั่วหมด
บริษัท
เป็นรถแมนฮัตตันไงแมนฮัตตัน
โอ้
mango food truck
ออก food truck เดี๋ยววัน
เออ
ซึ่งเดี๋ยว
นี้
ซึ่งเดี๋ยวตอนช่วงสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูมันเป็นมะม่วง
เป็นมะม่วงทุกอย่างเลยถูกต้อง
ขนม อ่านะครับพูดถึงบริษัทเอกกี้ชื่อบริษัทอะไรนะครับ
อืม บริษัท ยี่สิบหกอืม
ทำไมต้องยี่สิบหกอะไรกันยี่สิบหก
เย้ เออมาต้องเท้ากลางเหรอ
บริษัทยี่สิบหกเออ
เอามาจากไหนยี่สิบหก
เป็นคือหุ้นส่วนกับเอกกี้เนี่ยคือเกิดวันเกิดรวมกันได้ ยี่สิบหก และ
อ่า
อ่า
เลขของเรานี่คือเลข ยี่สิบหก
ครับ
ตลอดมา
หมายความว่าอะไรคือ
ชีวิตเราจะพัวพันกับเลขสองเลขหกตลอด
คุณเกิดวันไหน
วันที่ สิบสอง
สิบสอง
และของ
เป็นลูกคนที่สองเกิดมาจาก
อ่า
เออ
ยู เอส ที หกคน
อ๋อ
เออ โอ
แล้วชีวิต้ซื้อบ้านหลังแรกก็บ้านเลขที่ ยี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ากินคืนละหกไม้ไอติ
เออ
อืมกินที่หลกไม้
ม
เดี๋ยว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 เยอะไปอ่ะ
เยอะไป <laughs> เยอะไปอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้เขาโพสต์ถ่ายแบบหน้าออฟฟิศเขาเลยเนี่ยเอ
เอาที่ออฟฟิศเจเปิดแล้วเปิดไปอย่าง
อ
กำลังเดี๋ยวจะตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วก็เปิดอย่างเป็นทางการเป็นเป็นบริษัท
ทางการ
Production House นี่แหละ
ครับ
ผลิตรายการทีวีก็กะว่าจะแบบไล่ตาม
ครับ
WOODY World มา
อ่า
ดีดีดีครับผม
แต่ WOODY World นำไปมากแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปซื้อเป็นบริษัทลูกกันดีกว่า
ว้า
ดีกว่าครับผม
เอาเลยค่ะขาย
จี้จี้ขายแล้วเหรอทำไมเร็วอย่างเงี้ย
ขายเลยขายเลยเพราะได้เงินเอาเงินก้อนแล้วขายเลย
ทำก่อนสิ ทำ งกจริงๆนะมึงทำก่อนสิแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วหลังบ้านนี่คือสนามหญ้า
เออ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  หลังบ้านนี่เดี๋ยวจะต่อเติมให้เป็นที่เต็มเลยเพราะว่าที่ซื้อตรงนี้ใช่
เป็นที่เต็มเวลาเอาเด็กพวกเอ็กต้าผู้ชายมาไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ casting casting
และและ และและและมีชายามิชัยอยู่ในในบ้านด้วยเหรอครับหรือ
ยังไงครับ
ฉันเองจ้ะ
อ๋อนั่นเองเหรอ โทษ
อย่า อย่าพูดชื่อพาดพิง
โทษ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 ไม่ไม่อันเพื่อนเราเพื่อนเรา
โอเคโอเค คล้ายๆเออ
เออเวลาโอเค
หน้าคล้ายหน้าคล้าย
โอเคโอเค
อ่ะ
เออ
เมื่อกี้
ยังไงครับ
ไปไม่ถูกเลย นี่คุยเรื่องอะไรต่อ
ไม่พี่เอกเขา
เดี๋ยวก่อน ที่ท่องมาเมื่อกี้เนี้ยเอาให้ครบ
วี ซี อาร์ หรือเปล่า
เขามีเรื่องเกี่ยวกับว่ารายการเยอะแยะมากมายคุณเอกถูกไหมแล้วก็เปิดบริษัทด้วยแต่วันนี้คุณมีอะไรจะบอกบอส
ถูก ถูก มี
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้วทำไม
ฮะ
อ้าวจะไม่ได้ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดูเลย
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย
ตรงนี้นะคะ